สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาเรนี่กับเลโอมาเที่ยวคาเฟ่ธรรมชาติที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ที่นี่สวยไหม
นี่หวย
ชื่อว่า Taab Café ที่นี่อยู่กลางป่าชายเลน แล้วตกแต่งสไตล์แอฟริกา บรรยากาศชิลมากนั่งเพลินสุดๆเลยครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณอาม่าเลยครับ ทริปนี้อาม่าเป็นคนเลี้ยงกาแฟ ดีใจมากเลย ภายในร้านมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะ ทั้งทำพิซซ่า วาดรูป ทำกำไล ทำสร้อยเองได้เลย ที่นี่ตกแต่งสไตล์แอฟริกา เพดานตกแต่งด้วยหญ้าแห้ง ห้อยลงมาสวยมาก ถ่ายรูปแล้วเท่มาก เพราะร้านตั้งอยู่บนสะพานไม้กลางป่าชายเลน ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกนี่ สวยมากจริงๆ ใครผ่านมาแถวบางแสน อย่าลืมแวะมาชิลที่นี่นะครับ
จะไปเล่นอะไร
จะไปอะไรก็ต้อง
โอ้ โจ้ โอ้
ที่นี่สวยมากจริงๆ เข้ามาปุ๊บ ได้ feel แอฟริกาเลย พนักงานตรงทางเข้าก็สุภาพมาก พอเข้ามาเราก็หาที่นั่งกันก่อนเลย
นี่ ว่าสบายไหม <laughs>
น้ำส้ม
นะ
ใช่ค่ะน้ำส้ม
เฮ้ย
น้ำส้มสองแก้วเลยเนาะโอเคไหม
ของแค่เลย
ได้น้ำส้มสองแก้วเลย
เอาของแค่เลย
ได้ครับ
เย้
อันไหนมันแพงอันไหนมันแพงลูก พิซซ่าปูไหมคะ พิซซ่าปูครับแพงสุดนะครับ
อันไหนมันแพง แพงสุด เห็นอาม่ามาอันไหนมันแพงจะเอาอันแพงดู เห็นอาม่ามาเธอใน
นี่กินพิซซ่าอะไร
ทำไมที่ผิด
กินพิซซ่าไม่เผ็ด
ได้ค่ะเป็นพิซซ่าปูเลยค่ะพิซซ่าไม่เผ็ดนะคะกับเป็นเบคอนนะคะเบคอนไม่แพงนะลูก เออ ไม่แพงเลย
เราสั่งเครื่องดื่มพิซซ่า แล้วก็ไข่ตุ๋นหม้อไฟ บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างเลย เพราะอาม่าเลี้ยง ข้างบนก็มีเค้กด้วยนะ ดูน่ากินเหมือนกันเลยครับ
นี่กินสตรอเบอรี่อร่อยไหม
อะไรนะ
น่าอะไร
นักพิง
สดชื่นไหม
อยากกิน บางเย็นชุ่มใจ
เฮ้ย หวานเย็นชื่นใจ
เอาชื่อ
เอ๊ะพิซซ่า这样吃的啊？
好吃
好吃，
哎呀，哦好，
好吃。
<laughs>
เลือดเธอสวยจังเลย
嗯，哎呦。
เอาข้าวจริงเหรอ
อยากกินอยากกิน
อ่ะกินกินกิน ดูหน้า
剩一半呢。
อะไรเนี่ยกัดไปครึ่งเลยอ่ะ กัดไปครึ่งเลยดูทำหน้า ฟันดำเลยอ่ะ เลโอกินไหมนั่นน่ะช็อกโกแลตอ่ะ
ช็อกโกแลตไหม
กินไหม
หลังจากกินอิ่มแล้วเราก็ไปตรงหน้าคาเฟ่กัน ตรงนั้นมีโซนให้ทำกำไลกับวาดรูปได้ด้วย เรนี่เล่นสนุกมากเลยครับ ดูมีความสุขสุดๆเลย
是另外一些手环，手环的装饰。
哇，
哇，水没？
สวยเนี่ยมันสวยอะไร
哦，
เนี่ย
嗯，
มันคือมันสวยนี่
<laughs>
这点มาแล้วจังมั้ง 爸爸，头发，放着我光没有有几年几年有啊，梦，เดี๋ยวเอาจิตคอยเพื่อนเยอะบอกเดี๋ยวเอาจิตก็นี่บอกไม่ยาวอย่าบอกคอ เนี่ย เจ๊
เล่นอะไร
เจ๊ยิ่งขาย
เย้ <laughs> ว้าว อืม <laughs> 带这么多干嘛？
我们ต้องไทยให้ฉันนะแบบไม่ว่าไม่แต่ยัดว่าน้ำ
โอ้
ไม่ แต่แล้วก็ช่วยยาจมูกยังติดแล้วติดแล้วก็จะไปให้ทอ
ว้าวเก่งมากเลย
ทั้งเด็กเด็กเป็นจังหวัดเด็กว่าลูกสวยมาก
ว้าว
จังหวัดเด็กว่าลูกสวยมาก ว่าเจ๊ว่าคือสวยมากเลย
โอ้โอ้โห
ป๊าป๊าไปทำงานเถอะเจ๊ไหม
โอ้
พอป๊าป๊าชอบไป พอป๊าป๊ายังงานถูกเสร็จแล้วป๊าป๊าก็ทอ ป๊าป๊าไปทำงานเงินเยอะก็ทอไปอยู่นะ
โอเค
วัดลูก
เออ
วัดลูกกันนะ
มาดูกัน
เจ๊ก็วัดลูก
มาดูกัน โอ้
ไปชอบกัน
<laughs>
อ๋อ ที่นี่เรายังสามารถทำพิซซ่ากินเองได้ด้วยนะ แต่เรนี่กับเลโอยังตัวเล็กอยู่ คงยังทำเองไม่ได้ ไว้โตอีกหน่อยค่อยลองใหม่ก็ได้นะ
เอ้ย
แล้วก็จุดเด่นของคาเฟ่นี้อยู่ตรงปากแม่น้ำของป่าชายเลนเลย วิวตรงนี้สวยมาก ลมเย็น feel ชิลสุดๆ ตอนที่เราไปเป็นช่วงเที่ยง ได้ยินมาว่าตอนเย็นมีดนตรีสดด้วยนะ แถมยังพาน้องหมาน้องแมวมาด้วยได้ ถ้ามาตอนบ่ายมานั่งดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ บอกเลยว่าสวยมาก
ว้าว สวยไหม
วัว
สวย โอ้ โอ้ ว้าว สวย โอ้ สวยไหม อันนี้เป็นหง树林 หง
ของช่วยเอาไว้ทำไม
อันนี้คือหง树林
ป๊าป๊าจะลงน้ำนะ
ไม่ลงนะ <laughs> เอ๊ะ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 
ไปดูข้างหลังคาเฟ่กันหน่อยดีกว่า ข้างหลังเป็นลานเล็กๆ เด็กๆวิ่งเล่นได้เลย ปล่อยพลังกันเต็มที่ โอ้แล้วตอ้นที่ผมถ่ายโดรนนะ
โอ ปู่ย่า
เห็นมีเหมือ้นบ้านกลมๆคล้ายลูกแก้วอยู่ด้านหลัง
โอ
แต่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นที่พักหรือเปล่า
<laughs>
ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ
โอ้
ข้างหลังก็ยังมีมุมพักผ่อนเล็กๆด้วยนะ อยู่ใกล้ป่าชายเลนมาก บรรยากาศธรรมชาติมาก ลมเย็น feel ดีสุดๆ
ให้อยู่ โอ้
ดึงดึง
<laughs>
ดี
โอ้มีกวางด้วย โอ้ หอย
หอย
<laughs> อันนี้เป็น ตาอยู่ที่ไหน
ตาอยู่ที่ตรงนี้
จมูกอยู่ที่ไหน
จมูกอยู่ที่ตรงนี้
โอ้หูอยู่ที่ไหน
หูอยู่ที่นี้
ปากอยู่ที่ไหน
ตาที่อยู่ที่นี้
เอ้ย มีผมไหมมีผมไหม
เขา
<laughs>
แล้วเราก็ไปเจอทางลับข้างหลังด้วยนะ เป็นทางเดินเล็กๆ ที่ไปถึงโซนขายเค้กบนชั้น 2 เลโอก็ปีนขึ้นไปเลยครับ
ว้าว ไปได้ไหม โอ้ โห โอ้เราขึ้นไปได้ โอ้
สุดท้ายต้องขอบคุณอาม่ามากๆเลยที่เลี้ยงมื้อนี้ แล้วก็ขอให้อาม่าสุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย